เป็นกับปีใหม่ เป็นกับปีใหม่ เป็นไงลูก อ๋อ เขากรีดร้อง อ๋อ ลองกำมือผมหน่อยดิ ผมไม่มีแหวนหรอกไม่หายหรอกไม่มีแหวน เป็นมากี่ปีแล้วอ่ะ ไปโรงพยาบาลมายัง หมอว่าเครียด แล้วแฟนทำงานอะไรอ่ะ อ๋อคือทำอะไรไม่ได้ ถ้ายิ้มเป็นหน้าผู้ชาย
ผัดหมดละ
อายุแกเท่าไหร่อ่ะ
51
แต่หน้าแข็งๆไงแก
70 80แล้ว นี่แม่แกเท่าแม่เลย
ก็ในความฝันเขาฝันเมื่อคืนไง เขาเอามาไหม
เขาไม่ได้บอกว่า ฝันถึงฝาหม้อบอกว่าเอาของฉันไป พ่อก็เลยไปถามสังวานว่าเอาอะไรไปบอกเคยเอาฝาหม้อมาเมื่อ2 ปีก่อน
เก่าไหม
มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรอก เพราะมันมองมันใหม่มากเลยนะ พวกดินน่าจะเป็นดินสมัยใหม่แล้วปะไปด่วนเลย ตากไป
ส่งเสียงแรงๆเลย
ที่ผมบอกเมื่อกี้
ไม่มันดีดมิ้วอยู่
เกิดการต่อ นะ แต่ช่องแปดต้องเขียนนิดเดียว3 นาที
จดไปมันไอ้นี่ไว้อัดเสียงไว้อีก เดี๋ยวฟังเสียงแล้วเก็บเลย
ต้องอัดเสียง เราส่งไฟล์เสียงให้เขาไหมเลย
ส่งไปแล้ว ส่งไปให้แล้วบอกอยากรู้อะไรฟังไปก่อนเดี๋ยวเขียนตามไป เพราะไม่ทัน
ใครส่งให้
ส่งให้ทีมงานข้างใน
เวสีเร่ร่อน ซึ่งมันจะมีผลกับ แฟนพี่เนี่ยอย่างที่พี่เล่ามาหลายๆอย่างอ่ะไอ้แสงที่เห็นน่ะอันนั้นผมยังไม่เห็นนะ แล้วก็ไอ้หม้อ ฝาหม้อผมยังไม่เห็นนะแต่อันเนี้ยมันมีผลแล้ว เฮ้ย ขอเหรียญคุด
20 กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ แต่พี่เจ้าของอยู่ไหนแล้ววะ แล้วพี่ แบบ ไม่ต้องเอาอะไรมา เซ่นไหว้นะ ไม่ต้องเอาผ้าสามสีมาผูกนะ แต่พี่จะเอาอะไรมาเซ่นไหว้อะผมแนะนำว่า ให้กับปุ๋ยสูตร16พี่ที่มันต้องเอาออกอ่ะ มันเพราะว่า อธิบายพี่ฟังหน่อยว่า มันเป็นตอนทางโค้งตรงนี้มันมีคนตายเยอะ ถ้ามีคนตายเยอะเนี่ยถ้าดวงวิญญาณที่เขาตายตรงนี้แล้วไม่มีใครเรียกไปเนี่ยเขาก็จะ เป็นที่อยู่ของสัมภเวสีซึ่งมันไม่สมควรที่จะอยู่อย่างยิ่งส่วนต้นไม้ที่ต้องเอาเหรียญขุดตอกเนี่ย เขาจะแฝงไง ที่ว่าต้นไม้อย่างที่เขาว่ามันมีลุกขะเทวดา ลุกขะเทวดาก็คือสัมภเวสีเร่ร่อนนี่แหละแต่ก็พูดให้ดูดีว่าลุกขะเทวดาก็คือสัมภเวสีพอเราตอกไว้เนี่ยเท่ากับต้นไม้เป็นตาของแผ่นดินเนี่ย ให้เขากลับภพกลับภูมิดีกว่า ไม่ใช่มาอยู่แบบนี้ เข้าใจไหม